สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมต๊อบนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยกระแสของ เอฟ สามสิบ ที่เป็น สามสองศูนย์ ดี เนี่ยมาแรงมากๆ แต่วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึง สามสองศูนย์ ไอ ซึ่งเขามีข้อดีไม่แพ้ สามสองศูนย์ ดี นะครับ แต่ต้องบอกว่าแต่นะครับแต่บางข้อเนี่ยมีจุดดีกว่า สามสองศูนย์ ดี ด้วยซ้ำไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าหลังจากที่ผมได้ขับแล้วเนี่ยข้อดีของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างและควรจะมองหารถยนต์คันนี้ไว้ใช้งานเลยจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราไปขับกันครับ ก็เข้ามาแล้วครับกับ BMW เอฟ สามสิบ สามสองศูนย์ ไอ เป็นสปอร์ตซีดานอย่างแท้จริง ต้องพูดเลยว่าสปอร์ตซีดานอย่างแท้จริง เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านนอกและด้านในเนี่ยเขาดีไซน์มาได้อย่างสปอร์ต แล้วก็ตัวถังเนี่ยปราดเปรียวภายในสวยงามดูวัยรุ่นนะครับ ต้องบอกว่าวัยรุ่นชอบนะครับ ผมต้องย้ำนะครับว่าซีรีส์สามเนี่ยเป็นรถยนต์ที่มีความนิยมสูงมากๆในตลาดโลกนะครับ เป็นรถยนต์ที่ต้องบอกว่าตลาดต้องการงี้ดีกว่าครับ แล้วคันนี้ก็เป็นตัวเครื่องเบนซิน ซึ่งน่าใช้งานมากๆ เดี๋ยวเรามาลองขับกันครับ หลังจากที่ได้ขับรถ สามสองศูนย์ ไอ แล้วเนี่ยครับ ผมรู้สึกเลยว่าเขาเป็นรถที่ขับสนุก แล้วก็การบังคับอะไรต่างๆเนี่ยตอบสนองตามสิ่งที่เราบังคับได้อย่างฉับไวทีเดียวนะครับ อัตราเร่งแรงบิดผมพูดเลยว่าไม่แพ้ สามสองศูนย์ ดี เครื่องดีเซลนะครับ ไม่แพ้เลยนะครับแรงบิดดีมากๆ เพราะว่าตัวเทอร์โบเนี่ยทำงานในรอบต่ำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพูดในรายละเอียดให้ฟังว่าอัตราเร่งตัวเลขต่างๆเนี่ยเขามีความแตกต่างจาก สองศูนย์ ดี แค่ไหนนะครับ จริงๆไม่แทบไม่แตกต่าง เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารายละเอียดเป็นยังไงนะครับ จุดเด่นอีกจุดหนึ่งของ สามสองศูนย์ ไอ เขาคือความเงียบของเครื่องยนต์นะครับ เพราะว่าเขาเป็นเครื่องยนต์เบนซิน ใช้ไประยะยาวๆ เสียงไม่ดัง ขับเงียบมากๆนะครับ ต้องบอกว่านี่คือจุดเด่นของ สามสองศูนย์ ไอ ที่น่าใช้อีกอย่างหนึ่งทีเดียวนะครับ หลังจากที่ได้ทดลองขับมาสักพักหนึ่งแล้วนะคุณผู้ชม ผมพูดเลยว่า สามสองศูนย์ ไอ คันนี้ รอบจัด ขับสนุก ช่วงล่างเนี่ย เกาะถนนดีมากๆ แล้วก็ไม่รู้สึกว่ารถแข็งกระด้างแต่อย่างใดนะครับ ต้องบอกว่ามีความ นุ่มหนึบ พูดเลยว่ามันตอบโจทย์คนใช้งานจริงๆนะครับ ทีนี้มาพูดถึงจุดเด่นที่ผมบอกว่าไม่แพ้ สามสองศูนย์ ดี หนึ่งนะครับ อัตราเร่งคันนี้นะครับศูนย์ถึงร้อยเนี่ย เพียง เจ็ดจุดสาม วินาทีนะครับ สามสองศูนย์ ดี เขาทำไว้ที่ เจ็ดจุดสี่ วินาทีนะครับ top speed ความเร็วสูงสุดเนี่ย สามสองศูนย์ ไอ คันนี้สามารถทำได้ถึง สองร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่ง สามสองศูนย์ ดี เขาทำไว้ที่ สองร้อยสามสิบ ก็ยังเหนือกว่า สามสองศูนย์ ดี นะครับ และเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับว่าเดี๋ยวผมจะพูดถึงรายละเอียดในส่วนของ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน นะครับ เครื่องยนต์ของ สามสองศูนย์ ไอ คันนี้นะครับ เป็นแบบ Twin Power Turbo สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ให้กำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะครับ ให้แรงบิดสูงสุดถึง สองร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรนะครับ ส่วนอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ นอกเมืองเนี่ยเขาจะอยู่ที่ ยี่สิบจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร ในเมืองอยู่ที่ สิบสองจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตร อัตราเฉลี่ยอยู่ที่ สิบหกจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร ต้องบอกว่าอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยเขา test เนี่ยไม่ใช่ขับ เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับ ขับเป็นร้อย ร้อยสิบถึงร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ นี่คือจุดเด่นของ สามสองศูนย์ ไอ ที่ผมบอกนะครับ อีกจุดหนึ่งคืออะไร ราคานะครับ ราคาต่างกันเป็นแสนๆนะครับ มือหนึ่งเนี่ยต่างกันประมาณ สามถึงสี่ แสนบาท มือสองก็ยังต่างกันเป็นหลักแสนอยู่ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับ ไมล์ สี่หมื่น กว่ากิโล เราขายเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ถ้าเป็น สามสองศูนย์ ดี เนี่ย ต้องมีล้านกลางๆแล้วนะครับ ผมพูดเลยว่า คันนี้ เป็น สามสองศูนย์ ไอ ที่น่าใช้มากๆ สนใจนะครับ โทรหาผมนะครับ ศูนย์แปดหก สี่สี่สี่ สี่สองสี่ห้า ขอบคุณครับ